สวัสดีค่ะเพื่อนๆ การปรับ mindset คิดแบบผู้ชนะหรือผู้แพ้ เพื่อนๆเคยได้ยินก่อนหน้านั้นนะคะคำว่า Modelling การที่เราจะปรับ mindset ได้นะคะ เราเคยศึกษาหรือเคยได้สังเกต หรือเป็น observer ของคนที่คิดแบบชนะได้ไหมคะ เคยไหมคะ หรือคนที่คิดแพ้ หรือลองสังเกตตัวเราเองก็ได้นะคะว่า ตัวเรานั้นคิดแบบผู้ชนะหรือคิดแบบผู้แพ้ mindset ของผู้ชนะเป็นแบบไหน เขาคือ unlimited ฉันทำได้ ฉันทำได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ การปรับ mindset ง่ายมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ อาร์ตมักจะใช้คำว่าง่ายมากเลยค่ะ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เรามั่นใจ แล้วเราพูดกับจิตใต้สำนึกบ่อยๆว่ามันง่าย มัน simple มันไม่มีอะไร เราทำได้ทุกอย่างค่ะ resource หรือทรัพยากรในตัวของเราในจิตใต้สำนึก ซึ่งเป็นก้อนน้ำแข็งขนาดยักษ์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะจัดสรร เพราะเขาจะบอกสนามจิตในรอบด้านเลยค่ะ ว่าให้ไปหาทรัพยากรมาให้ตัวเรานะคะ เช่น สมมุติว่าเราต้องการเป็นคนสำเร็จ คนสำเร็จ เพื่อนๆว่าคนสำเร็จจะตื่นนอนเกินหกโมงไหมคะ จะตื่นเลทไหม โอเค ถ้าวันนั้นเราไม่ได้หลับ เรานอนต่อได้ แต่ให้ดูคนสำเร็จที่เขาสำเร็จจริงๆค่ะ ลองซื้อหนังสือหรือไปอ่านหนังสือ หรืออะไรก็ได้ค่ะ หรือดูในคลิป หรือดูใน YouTube คนสำเร็จส่วนมากจะมีอาการของการลุ่มหลงในบางอย่าง หรือหมกมุ่นนะคะ หรือต้อง ลักษณะของเอาง่ายๆเลยค่ะ ของพุทธก็จะเป็นลักษณะของอิทธิบาทสี่ ฉันทะคือใส่ใจในงานนั้น วิริยะก็คือความเพียรพยายาม จิตตะก็คืออยู่ในสิ่งนั้น วิมังสาคือใคร่ครวญไต่ตองต่างๆนะคะ เห็นไหมคะว่าไม่ว่าอะไรอะค่ะ ถ้าคนสำเร็จคิดแบบชนะ เขาจะศึกษาการศึกษาแบบ mindset ก็คือเราไปดู mindset ของคนสำเร็จก่อน และเรามีไหม มา checklist เลยค่ะ มา checklist มาตั้งชาร์ต มาเขียนเป็นไดอะแกรม หรือว่ามาทำเป็นตารางก็ได้นะคะ ว่าตัวเรานั้นมีอะไรที่แตกต่างจากคนสำเร็จโดยทั่วไป หรือเหมือนกับคนสำเร็จโดยทั่วไปอย่างไร และเรามีอะไร และอะไรที่เราขาด และสิ่งที่เราควรจะเพิ่มเติมคืออะไร เราปรับค่ะ ปรับ mindset นะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญ UCM หรือจิตใต้สำนึกเขาเหมือนเด็กห้าขวบค่ะ เขาฟังเราตลอดเวลา แล้วเขาจะส่งไปที่สนามจิต เมื่อไหร่ที่จิตสำนึกหรือ CM คิดอะค่ะ เขาก็จะฟังนะคะ ยิ่งเราย้ำคิดย้ำทำในสิ่งที่เป็นบวก หรือสิ่งที่เราคิดว่ามันทำได้ มันใช่ มันอะไรก็คือ มันเป็นอะไรก็ได้สำหรับเรานะคะ แล้วเราทำได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือกิจการอะไร หรือเป็นงานอะไรก็ตาม เราทำได้ เขาจะจัดสรรทรัพยากรเลยค่ะ สมมติว่าบางอย่างเราทำไม่ได้ เขาจะจัดสรรคนที่มาช่วยเรานะคะ เพราะว่ามันเหมือนจิตของเราเหมือนคลื่นนะคะ เป็นคลื่นเป็นกระแสเหมือนคลื่น เอฟ เอ็ม อะค่ะ สมมติว่าตัวอาร์ตเป็น เก้าสิบห้า เมกะเฮิรตซ์ สมมติว่าเราอยู่ใน คลื่นเนี้ยเขาก็จะไปจัดสรรคนที่เป็น เก้าสิบห้า เมกะเฮิรตซ์มาให้เรา ถ้าเป็นทางที่เราเป็นแบบทางพุทธเนาะ ศีลเสมอแล้วเจอกันก็คล้ายๆกับกระแสหรือคลื่นนั่นแหละค่ะ แล้วสมมติว่าถ้าเราเป็น เก้าสิบห้า เก้าสิบห้าจุดห้า นะคะ อ่า มีการปรับคลื่น เขาก็จะไปดึงคนที่ เก้าสิบห้าจุดห้า มา แล้วถ้าเราคิดแบบคนสำเร็จค่ะ คิดแบบคนสำเร็จบ่อยๆ เขาก็จะไปดึงทรัพยากร คนที่ใช่นะคะ บางศาสตร์อาจจะบอกว่า เฮ้ย มัน มันไม่มีคนที่ใช่ไม่ใช่ แต่มันจะมีคนที่คลื่นตรงกับเราค่ะ เหมือนบาง บางครั้งอะค่ะ เพื่อนอาจจะได้ยินคำว่าเคมีตรงกัน มันจริงๆคือความหมายคล้ายกันค่ะ แต่เพียงแต่ว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนคำพูดลักษณะให้เข้าใจง่ายตาม location หรือตามพื้นที่ต่างๆนะคะ เพื่อนๆลองดูนะคะว่าถ้าเราปรับ mindset ค่ะ simple คือเรียบง่ายนะคะ แล้วทำได้ do it now เลยค่ะ ไม่ว่าอะไรก็ตามค่ะ ถ้าเราคิดแล้วเราทำ คิดแล้วทำนะคะ จิตใต้สำนึกอะค่ะ เขาจะจัดสรรสิ่งที่เป็นทรัพยากรมาให้เรานะคะ เพื่อนๆ ลองดูนะคะว่าจริงๆทุกอย่างอะค่ะ ทุกบทละครนะคะ ทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่เราคิดเองนะคะ เหมือนเป็นฉากละครนะคะ แต่ถ้าฉากละครนั้นเราคิดว่าเราทำไม่ได้ เราคิดว่าเราอยากหยุดอะค่ะ เขาก็จะหยุดเราก็จะหยุดด้วยนะคะ แต่ถ้าเราบอกว่าเราจะไปต่อเราอยากไปฉากอื่นต่ออะเฮ้ยมันน่าท้าทายมันน่าสนุก เชื่อไหมคะ ตัวเราก็จะขยับเขยื้อนไปที่ฉากต่างๆค่ะ มันเป็นแบบนี้จริงๆ ใช่ไหมคะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองลองทบทวนนะคะว่าในชีวิตของเราอะค่ะ มีฉากละครอะไรบ้าง และเรามีความสำเร็จแบบไหนบ้าง อันนั้นคือเราเป็นฮีโร่ของตัวเราเอง หรือเรียกว่า hero journey นะคะ ความสำเร็จในหนทางที่เราเคยสำเร็จเอามา list เลยค่ะ ว่าเรามีความสำเร็จอะไรบ้าง แล้วสิ่งที่เราจะต้องเคยไม่สำเร็จมีอะไรบ้าง เราสามารถเอาความสำเร็จอันเก่าอะค่ะ พลังงานหรือแนวความคิดอันเก่ามาใช้กับสิ่งอันใหม่ หรือที่ยังไม่เคยสำเร็จก็ได้นะคะ ลองปรับใช้นะคะ สวัสดีค่ะ